สวัสดีทุกท่านครับ ช่อง KruO Channel นะครับ บน YouTube และก็ Facebook ครูโอมงคลราชาโชค มาจัดรายการโหราศาสตร์ไทย by KruO เป็น EP ที่ 10 แล้วนะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าครูมีเนื้อหาอะไรที่จะมาให้ความรู้แก่ทุกท่านกันบ้างนะครับแหมภาพวอลเปเปอร์เปิดหัว EP 10 นี้นะครับเป็นภาพสวยเนาะ น่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะอยู่ข้างหลัง สถานที่สำคัญนะฮะน่าจะเป็นจังหวัดชัยนาทนะฮะครูเอาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับชัยนาทเป็นจังหวัดที่ แหมครูค่อนข้างชอบเป็นพิเศษเพราะเป็นจังหวัดของวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับวัดของหลวงปู่สุข เกสโรนะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ ประจำตัวครูโอนะครับไปไหว้ท่านอยู่บ่อยๆเมื่อตอนน้องอินเตอร์ อยู่ในท้องแล้วก็ยังเด็กนะครับตอนออโต้คลอดก็ไม่ค่อยได้ไปแล้วเพราะอาจจะมีหลายอย่างที่ต้องทำอยู่แต่ก็มีโอกาสไปไหว้ทุกปีนะครับหลังจาก ปี 2565-66 ที่ผ่านมาก็ไปทุกปีนะครับปีละครั้งสองครั้งนะครับ โอเคทีนี้เนี่ยมาดูกันครับว่าวันนี้ครูเตรียมอะไรมาแชร์ให้ทุกท่านทราบกันนะครับวันนี้เรามาเรียนเรื่องอุดเทียมเคยได้ยินคำว่าอุดเทียมไหม ใครที่เคยอ่านตำราของท่านอาจารย์อรุณลำเพ็ญหรืออาจารย์หมอทวันต้องเคยได้ฟัง ต้องเคยได้อ่านแน่ๆคำว่าอุดเทียมคืออะไรเทียมมันแปลว่าของเกไหม มันก็ไม่เชิงเนาะแต่ในความหมายของอุดเทียมเนี่ยในทางโหราศาสตร์มันก็อาจจะหมายถึงความเป็นอุดแต่มันเป็นอุดในลักษณะที่ ฉับฉวยหรือมีองค์ประกอบอื่นๆที่ทำให้มันเป็นอุด นะครับเพราะดาวที่เป็นมหาอุดหรือดาวอุดเนี่ยมันมีความหมายนะครับมันมีตัวตนของมันที่อยู่ในราศีต่างๆที่ถูกฟิกเอาไว้ชัดเจน ดาวอาทิตย์เป็นอุดในราศีเมษดาวจันทร์เป็นอุดราศีพฤษภดาวอังคารเป็นมหาอุดในราศีมังกรพระพุธเป็นอุดในราศีกันพระฤหัสเป็นอุดในราศีกรกฎพระศุกร์เป็นอุดในราศีมีนนะครับและดาวเสาร์เป็นอุดในราศีมังกรกับดาวราหูเป็นอุดในราศีพิจิก นะครับนี่คือเรือน มหาอุดของดาวทั้ง8ดวงเกตกับมฤตยูอาจจะไม่ได้มีเรือนอุดนะอาจจะเกตอาจจะมีราศีมิถุนสิงห์ธนูกุมหลายท่านเรียนกันมาแล้วแต่ณที่นี้เราพูดถึงดาวแค่8ดวงนี้ก่อนนะครับดาวมหาอุดหมายถึงความยิ่งใหญ่ความรุ่งเรืองนะครับความมากมายมหาศาลนะครับพลังงานของดาวนั้นออกมาเต็มกำลัง ดาวอุดถ้าเป็นดาวที่เด่นเป็นดาวการเงินก็มีเกณฑ์รวยเป็นดาวการงานก็มีเกณฑ์ได้ทำงานใหญ่โตมีดาวปัตตนิเป็นดาวอุดก็ได้คู่ฐานะทางสังคมดี ดาวบุตรเป็นดาวอุดก็ได้ลูกที่เป็นคนที่มีความยิ่งใหญ่แต่ดาวอริมรณะวินาศกลายเป็นอุดกลายเป็นความเสียหายมากมายมหาศาลไปอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทราบก่อนนะครับอุดไม่ได้หมายถึงมีอุดและดีนะครับต้องไปดูก่อนนะว่าดาวอุดทำหน้าที่อะไรในดวงด้วยนะ อุดเทียมให้สังเกตดาวเจ้าเรือนเกษตรราศีที่ดาวนั้นเป็นอุดดาวที่เป็นอุดราศีเมษเรือนเกษตรของดาวอังคาร ดาวจันทร์เป็นอุดราศีพฤษภเรือนเกษตรของดาวพระศุกร์ดาวอังคารเป็นอุดราศีมังกรเรือนเกษตรของดาวเสาร์ดาวพุธเป็นอุดในราศีกันเรือนเกษตรของดาวพุธ พุธเป็นอุดในเรือนเกษตรของตัวเองอันนี้เดี๋ยวมีไฮไลท์นะครับเดี๋ยวจะบอกเอาไว้ให้อีกทีนึงนะครับดาวพฤหัสเป็นอุดในราศีกรกฎเรือนเกษตรดาวจันทร์ดาวศุกร์เป็นอุดในราศีมีนเรือนดาวพฤหัสดาวเสาร์เป็นอุดราศีตุลเรือนเกษตรดาวศุกร์และดาวราหูเป็นอุดในราศีพิจิก เรือนเกษตรก็คือดาวอังคารนั่นเอง ดาวอุดเทียมก็คือดาวที่ไม่ได้อยู่ในเรือนอุดแต่ดันมีมุมสัมพันธ์กับดาวเจ้าเรือนอุดของตัวเองเช่นดวงตัวอย่างนี้พระอังคารลอยในราศีตุลได้ตำแหน่งเป็นประถูกไหม แต่ในดวงมีดาวเสาร์มาเล็ง ดาวเสาร์สัมพันธ์อังคาร นะครับมุมสัมพันธ์กัน 100% คือกุมเล็งแฝงเรือนเกษตรเกณฑ์พิเศษใช่ไหม มุมเล็งเนี่ยมันเป็นมุมที่สัมพันธ์กันอยู่แล้วดังนั้นดาวเสาร์สัมพันธ์อังคารเสาร์ก็เหมือนดึงพระอังคารไปสัมผัสเรือนอุดคือ ราศีมังกรนั่นเอง พระอังคารครับ เป็นคู่แตกหักเป็นคู่ศัตรูไม่ดีนะครับมันก็ไม่ดีก็ส่วนหนึ่งครับเป็นคู่ศัตรูแต่ความเป็นอุดเทียมมันก็มีครับ ดีก็ส่วนหนึ่งไม่ดีก็ส่วนหนึ่งเราต้องแยกกันให้ออก ขัดแย้งแตกหักก็เป็นเรื่องของเขาแต่ความเป็นอุดเทียมของพระอังคารก็มีอยู่นะนี้เราต้องเข้าใจ ดวงอีกตัวอย่างหนึ่งพระอาทิตย์อยู่ในราศีมีน ไม่ได้มาตรฐานพิเศษอะไรเลยบางท่านใช้อุจจาวิราช อุจจาวิราชเนาะเพราะอุดเป็นอุดในราศีเมษก่อนเข้าเรือนอุดหนึ่งเรือนก็เป็นอุจจาวิราชแต่ครูไม่ค่อยใช้นะครับอุจจาวิราชอาจารย์รุนท่านไม่ใช้ไงก็เลยไม่ใช้ตามท่านนี่คือส่วนหนึ่งที่อธิบายให้ฟังดาวอาทิตย์ร่วมราศีกับดาวอังคารอังคารเนี่ยแหละครับมันเป็นดาวเกษตรราศีเมษซึ่งราศีเมษเป็นเรือนเกษตรของดาวอังคารอังคารเจ้าเรือนราศีเมษจึงดึงดาวอาทิตย์ไปสัมผัสเรือนอุดโดยอนุโลมดาวอาทิตย์จึงมีค่าเป็น อุดเทียมนั่นเองนะครับเห็นไหมครับดาวเสาร์ดึงอังคารไปเป็นอุดดาวอังคารดึงดาวอาทิตย์ไปเป็นอุดเพราะดาวมันสัมพันธ์กันในพื้นดวงชะตาในดวงจรก็ใช้นะครับถ้าใช้หลักการนี้ในดวงเดิมได้ดวงจรก็ไม่ยากในการทาย อีกดวงนึงนะครับมาดูครับดาวพุธเป็นนิจเป็นประในราศีมีน ดาวพุธมันเป็นดาวที่เป็นมหาอุดในราศีกัน ดังนั้นดาวพุธอยู่ที่ไหนดาวพุธมันก็เหมือนดึงตัวเองมาสัมผัสเรือนอุดเสมอดังนั้น พุธสิงห์ธนูมีนอย่ากลัวว่าตัวสามอาจจะมาจากดาวพุธมันเป็นอุดเทียมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบได้ ดังนั้นดาวพุธนะครับไปอยู่ในราศีใดก็แล้วแต่ถ้าหากไม่เป็นอริมรณวินาศครูมองว่าไม่เสียนะครับอันนี้คือมุมหนึ่งนะที่ ในหลักการมองแล้วแต่ท่านนะครับท่านจะใช้หลักการแบบไหนก็แล้วแต่แต่ถ้ามองในมุมนี้ ดาวพุธมันเป็นอุดในเรือนเกษตรราศีกันไงมันอยู่ที่ไหนมันก็ดึงตัวมันเองเข้ามาสัมผัสเรือนอุดได้นั่นเองนะครับมีดวงตัวอย่างลัคนาราศีเมษนะมาดูครับ อย่างน้อยๆครูเห็นแล้วครับอุดเทียมมีดวงหนึ่งคือดาวราหู ดึงดาวอังคารดาวอังคารดึงดาวราหูมาเป็นอุดในราศีพิจิกเพราะราหูร่วมดาวอังคารในราศีกันใช่ไหมครับ ดาวราหู เป็นดาวที่ได้ตำแหน่งอุดเทียมเพราะร่วมราศีกับดาวอังคารราหูเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะลาภะเป็นอุดเทียมลาภผลก้อนใหญ่ดีไหมดีเนาะแต่ลาภผลมันติดอริ เขาเรียกทุกขลาภได้ลาภมาก็เกิดปัญหาโชคลาภมาปุ๊บมีคดีความตามมาโชคลาภมาปุ๊บมีปัญหาเรื่องคู่ก็ว่ากันแบบสามแปดเรื่องคู่ชู้สาวไง ดาวพฤหัสร่วมราศีกับดาวศุกร์เจ้าเรือนกระดุมพระและดาวเจ้าเรือนปัตตนิดาวศุกร์เป็นอุดในราศีอะไรครับราศีมีนดังนั้นพฤหัสจึงดึงดาวศุกร์ไปเป็นอุดเทียมในราศีมีนโดยอนุโลมดังนั้นดาวศุกร์กระดุมพระเป็นอุดเทียมปัตตนิเป็นอุดเทียมคู่ต้องเป็นคนที่มีฐานะทางสังคมที่ดีเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีหลักฐานฐานะการเงินที่ดีเพราะดาวศุกร์เป็นอุดเทียมตัวที่ทำให้เป็นอุดเทียมคือตัวพฤหัสพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสุภาอาจจะมีผู้ใหญ่หนุนนำ ก็ว่าได้นะครับนี่คือหลักง่ายๆในการใช้ในการทาย มีดาวดวงอื่นอีกไหมที่เป็นอุดเทียม ไม่น่ามีแล้วนะพุธ จริงดาวพุธก็อย่างที่บอกครับว่ามันอยู่ที่ไหนมันก็ดึงตัวเองไปเป็นอุดเทียมได้อันนี้ก็อาจจะไม่ต้องเอามาทายก็ได้แต่เราโฟกัสแค่ดาวสองดวงคือดาวราหูกับดาวพระศุกร์นะครับเพราะราหูเป็นอุดเทียมและก็ดาวศุกร์ก็เป็นอุดเทียมเช่นเดียวกัน ต่อไปนะครับน่าจะหมดแล้วนะเตรียมเนื้อหามาสอนประมาณนี้ขออนุญาตฝาก นะครับหนังสือเล่มล่าสุดเพิ่งเขียนเสร็จอาทิตย์ที่แล้วนะครับนี่ก็จัดพิมพ์เรียบร้อยนะครับก็เป็นหนังสืออาชีพและธุรกิจที่เสริมดวงตามหลักของโหราศาสตร์ไทย นะครับมีอธิบายไว้หมดเลยดาวอาทิตย์ถึงดาวมฤตยูทำเกี่ยวกับอาชีพอะไรเพื่อให้เข้าโฉลกความหมายของดาวการงานทักษะกับกลุ่มอาชีพแถมก็มีดวงตัวอย่างของบุคคลสำคัญโดยเฉพาะดวงพระพุทธเจ้าซึ่งในดวงพระพุทธเจ้าในบทที่14เนี่ยจะมีการ สอนเรื่องการคำนวณเรื่องอุจจักรนะดวงพระพุทธเจ้านะครับในราศีจักร กับดวงอุจจักเนี่ยดวงอุจจักเนี่ยดวงพระพุทธเจ้ามีอุดถึง8ดวงนะครับขอบอก นี่คือท่านไหนที่อยากทราบเดี๋ยวซื้อหนังสือเล่มนี้ไปจะได้ทราบในส่วนของหลักเกณฑ์ในการคำนวณในการหานะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่อุตส่าห์สนับสนุนอีบุ๊กในแอปพลิเคชัน MEB โอ้โหครูดีใจมากเลยนะครับนี่คือ รายได้ตั้งแต่ปี 2522 ตั้งแต่เดือนตุลาปี 22 ที่ครูนำอีบุ๊กลงไปจำหน่ายนะครับเดือนแรกเนี่ยโอ้โหได้ 1,500 เดือนที่2ได้ 1,100 ได้ 1,900 ก็เพิ่มมาเป็น 2,000 นะครับเริ่มเห็น 7,000 5,000 6,000 บ้างเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับเดือนนี้วันที่25 มีนา 2567 นี้ครูก็โอ้โหได้รายได้ 6,735 บาทดีใจมากขายหนังสือได้30 เล่ม นะในอีบุ๊กไม่คิดว่าจะขายได้เยอะขนาดนี้นะครับขอให้ซื้อช่วยกันซื้อแล้วกันเนาะถือว่าเป็นค่าขนมน้องอินเตอร์น้องออโต้นะครับเป็นค่านมนะก็อาจจะไม่ได้ใช้ยอดเงินที่เยอะมากนักแต่ครูก็ภูมิใจเพราะครูทำมาด้วยตัวของครูเองแต่ปี65 64 65 นู่นนะครับหนังสือก็ตอนนี้มีอยู่27เล่มนะครับเล่มที่28ก็คืออาชีพและธุรกิจที่เสริมดวงเมื่อกี้เล่มที่ประชาสัมพันธ์ตอนนี้นำลงในแอปเมปแล้วอยู่ในระหว่างการตรวจสอบเดี๋ยวรอซื้อนะครับน่าจะไม่เกินวันพฤหัสน่าจะวางจำหน่ายนะ ขอบคุณที่ติดตามท่านไหนที่อยากเรียนโหราศาสตร์อยากซื้อคอร์สซื้อหนังสือซื้ออีบุ๊กก็ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ Facebook ก็เป็น มงคลราชาโชคหรือ KruO มงคลราชาโชค ไลน์ ID จะเป็น @ KruO เบอร์โทร 0952235422 วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเอาไว้รอลุ้นกันนะครับว่า EP 11 ครูจะเอาความรู้เรื่องอะไรมาแชร์ให้ทุกท่านได้ทราบกัน วันนี้ ไปก่อนโอ้ขอแห้งส่งท้ายสวัสดีครับ